สวัสดีพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำพี่น้องจากพวกเราทีมงานไอ อีสานบันเทิงศิลป์นะครับผมวันนี้อยู่กับผมAOMMERTENNISONก่อนเราจะมาก่อนจะไปถึงนะครับผมก่อนเราจะมาแจก map นี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูรายละเอียดใน map กันก่อนนะครับผม ซึ่ง map ก็จะมีเวทีครับผมหลักๆที่คนอยากไปเล่นกันก็จะเป็นเวทีอันนี้ผมก็อาจจะทำไม่สวยนะครับเดี๋ยวผมก็อัปเดตการทำไปเรื่อยนี่ก็จะเป็นสปอนเซอร์ต่างๆผมก็ยังทำไม่สวยนะผมก็จะอัปเดตแล้วก็แจกเรื่อยๆนี่นะครับผม ก็นี่ชุดลำโพงที่ผมโพสต์ลงไปเป็นรูปนะครับผมชุดลำโพงใหม่นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น power นะครับ ตัวขับต่างๆครับในเครื่องปั่นไฟเห็นไหมปั่นไฟผมยังทำไม่สวยเลย ผมรอทำอยู่ ผมรอทำไปเรื่อยๆอัปเดตเรื่อยๆ ตัวนี้ก็จะเป็น แป้นไฮดรอลิกนะครับผมก็ผมปรับความเร็วไว้ให้แล้วสำหรับใครอยากไปเล่นชิลๆนะครับผมข้างหลังก็เป็นเครื่องปั่นไฟแล้วก็เป็นพวกฉากต่างๆนะครับผม ฉากที่ ไม่เชิงว่าไม่ได้ใช้นะครับใช้นะครับแต่ว่าคือทำเสร็จแล้วก็เอามาใช้บนนี้แล้ว ส่วนฉากที่เซฟไว้นะครับผม ก็จะอยู่ในกล่องนะครับ นี่นะครับกล่อง ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายชื่อวงนะครับผมที่มีระบบตั้งพัฒนามาเรื่อยๆนะครับผมก็ สำหรับใครที่แบบว่าอยากรู้ว่าเริ่มทำเป็นยังไงก็ มาเช็คดูได้ตรงนี้นะครับผมจะไม่ได้เอาออกนะนี่ก็เป็นป้ายเข้างานฟรีนะครับตรงนี้ก็จะมีแขกมาหน้างานนะครับแขกหลบแดดนะครับ แล้วก็อีสานบันเทิงผมที่ผมยังไม่ได้แจกตั้งแต่ EP ที่ผมลงเวทีตัวเต็มนะครับผมคือผมยังไม่ได้ทำสังกะสีรอบๆนะครับอันนี้คือทำแล้วนะครับ <coughs> ส่วนเราจะมาพาไปดูว่าสมมุติอยากเอาแมปผมไปแก้ไขเล่นอย่างงู้นเล่นอย่างนี้ทำยังไงนี่ครับกล่องอยู่นี่หมดเลย แล้วก็จะมี2ฝั่งนะครับกล่องตรงนี้จะเป็นพ็อปเสริม ส่วนตรงนี้จะเป็นพ็อปหลักครับผม <coughs> ขออภัยนะครับผมไข่กินครับผม นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์เวทีทั้งหมดนะครับเช่น ผมมีมาสักอันนึงก็จะเป็น mix และกัน mixer mix นะครับ นี่ก็จะเป็น mix นะครับผมนี่ mix อันนี้ก็เป็น mix รุ่นแรกที่ผมปั้นเลยนะ เป็น mix รุ่นแรกเลยนะครับผมก็ตามนั้นนะฮะ ทิ้งบล็อกก่อน ไม่ต้องห่วงครับผมสมมุติ คุณ ผมไม่แนะนำให้ลบแบบว่าสมมติเอาอันนี้มาสมมติเอานี้มาเอาพญานาคตัวนี้มานะพญานาคตัวนี้เพื่อนผมทำนะครับผมแต่ผมไม่ได้ทำมันก็จะก้องแก๊งหน่อยนะ แต่ก็สวยนะผมว่าก็สวยนะเขานั่งทำนานอยู่นะ โอเค ก็ สมมติคุณเอามาคุณเผลอไปลบอย่างเงี้ย คุณไม่ต้องกลัวครับผมเพราะว่าฉากเต็มยังอยู่นู้นครับผมไปก๊อปใหม่ได้เลย ซึ่งวิธีก๊อปเดี๋ยวผมมาสอนใช้ mod นะครับผมทีหลังอันนี้ก็จะเป็นป้ายวงนะครับผมป้ายเก่าๆของวงนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น พ็อปเก่าๆที่เคยใช้ในฤดูกาลเก่าๆนะครับผมของวงนะครับก็นี่ก็ อันนี้ก็จะเป็นป้ายชื่อวงแรกนะครับผมใจร้าบันเทิงศิลป์นะครับชื่อเก่ามากเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พวก คานลำโพงแล้วก็ชุดกลางแหลมครับผมนี่ก็จะเป็นชุดลำโพงกลางแหลมนะครับ เป็นชุดลำโพงกลางแหลม เดี๋ยวผมใส่ให้ถูกกล่อง ก็จะเป็นคานต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นคานลำโพงตอนก่อนนี้จะเป็นกล่องเปล่าไว้แบบสำหรับใครที่ไปเล่นและอยากสร้างเสริมนะครับผม ส่วนตรงนี้เดี๋ยวผมจะนั่งทำไว้ให้นะครับผมมันคือชุดลำโพง ที่เขาเรียกกันว่าลำโพงแบบ รถขนลำโพงอ่ะเคยเห็นไหมมันเป็นรถยกลำโพงครับผมก็จะ เอาไว้อย่างนี้นะ เดี๋ยว ผมก็จะไว้อย่างนี้ สมมติแบบว่าใครอยากจำลองการสร้างเวทีก็ ชุดลำโพงนี้ก็เก็บไว้ให้นะครับผม เป็นลำโพงปรับระดับให้แล้วนะครับ อันนี้คือชุดตัวอย่างครับ อันนี้ก็จะเป็นคานตัวอย่างที่เอามาใช้ตรงนี้นะครับ หรือใครอยากใช้คานสีดำก็เอามาแก้ได้เลยนะครับผม ตรงนี้จะเป็นชุดกลางแหลมแบบแยกชิ้นไว้นะครับผม นี่สมมติอยากก๊อปนะครับผมก็ลูกกิ้งที่เมาส์นะครับผมก็กดลูกกิ้งนะครับผมจะก๊อปมาเลย ครับ ก็ตรงนี้จะเป็นฉากขั้นบันไดนะครับผมฉากขั้นบันได เดี๋ยวผมจะอัปเดตเวทีเรื่อยๆนะครับฉากขั้นบันไดก็มีบางส่วนที่ลบออกนะครับ เพราะว่าก็ต้องแก้ไขตามหน้างาน ตรงนี้ก็จะเป็นฉากเวทีนะครับ นี่มันละเอียดเลยนะ มากล่องฝั่งนี้บ้างนะครับผม กล่องฝั่งนี้หรือฝั่งนี้จะเป็นพ็อปเสริมเดี๋ยวผมปิดฝนก่อน <laughs> creeper เอา นี่ยังวะ โอเค อ๋อได้เป็น mod ไปละตัวนี้ก็จะเป็นพวกไฟ พวกฉากนะครับผมนี่ก็จะเป็นอันนี้คือใช้จริงหมดเลยนะที่เคยใช้นะไม่ได้วางเล่นๆนะนี่ใช้จริงนะครับ ก็จะเป็นบล็อกไฟต่างๆก็จะเป็นตู้แอมไม่ใช่เขาเรียกว่าตู้ power ตู้ power อันนี้ก็จะเป็นฉากที่ใช้ปัจจุบันนี้เลยนะครับผม ก็ผมจะไม่เอาออกนะเผื่อใครอยากเอาไปใช้ก็จะเป็นอันนี้ก็เป็นไฟ beam นะครับผม ไฟ beam ก็เป็นผมก็เปลี่ยนจากไฟโง่ๆนึงให้เป็น แบบว่า เป็นเรนโบว์ไปเลยสวยๆเลย ตัวนี้ก็จะเป็นไฟกระพริบนะครับผมก็เอาไปทำพวกนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้ sub นะครับ ตู้ sub นี่ก็จะเป็นพวกฉากนะครับผมเดี๋ยวผมหยิบมาสักอันหนึ่งแล้วกันนี่ก็จะเป็นฉากแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนทำเลยนะฉากนี้ผมปั้นเองนะครับผมก็ได้ต้นแบบมาด้วยก็มาดัดแปลงเองด้วยนะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นต่างๆของเวทีนะครับ นี่ ก็เป็นพ็อปที่เป็นพ็อปไฟนะครับผมสามารถเปิดปิดได้นะครับนี่เปิดปิดได้ มันก็จะมีบางอันที่ bug นะครับ ก็จะปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ ก็จะเปิดค้างไว้เลยสำหรับใครที่อยากปิดนะครับ ผมก็ทุบออกแล้วก็วางใหม่นะครับ วิธีทุบออกแล้ววางใหม่ก็ก๊อปจากนี้นะครับผมก๊อปมาแล้วก็ทุบอันนี้ออกแล้วก็วางให้มันตรงล็อกเดิมนะ คือสังเกตมันจะไม่ค่อยเท่ากันนะเพราะว่าผม นี่มันจะไม่เท่ากัน เพราะว่าคือหนึ่งเราต้องเปลี่ยนฉากแล้วเรากันทุบพลาดนะผมนี่ฉาก จอ LED เก่ายังติดอยู่ตรงนี้เลยไม่ได้ออก ก็นี่นะครับผมฉาก ตามนี้นะครับ ตอนนี้อันนี้ฉากนี้ไม่ได้มักง่ายนะครับ เพราะว่ามันเป็นกำแพงด้วยผมก็เลยมาทำอย่างนี้เลยสวยๆเลย อันนี้คือเป็นคล้ายๆแบบ เสาอะไรสักอย่างแล้วก็มีไฟขึ้นนะครับผม ส่วน ตรงนี้ก็จะเป็นไฟเหมือนกันนะครับผมเป็น บล็อกไฟได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นพวก คุม mix นะครับผม mix งานต่างๆนะครับก็จะมีไฟเอาไว้แบบ test คล้ายๆแบบ test อ่ะก็จะมี power แล้วก็ลำโพงไว้เช็คเสียง อันนี้เป็นตู้ sub เก่านะครับผมใครเคยไปดูในไลฟ์เก่าๆก็จะเห็นตู้ sub อันนี้ ส่วนอันนี้คือ ผมทำเป็นคานไฟเอาไว้ให้นะครับเผื่อใครอยากเอามาตั้งเป็นไฟนะครับเอามาตั้งแขวนลำโพงเสริมก็ได้ คือ map นี้ผมตั้งใจจะแจก เอาง่ายคือเอาง่ายเอาผมพูดเลยแล้วกัน ถ้าคลิปนี้ผมปล่อยไปครบ 250 วิว 10 แชร์ ไม่ต้อง10 แชร์ดิ10 ไลค์ผมแจกเลย จริงๆผมว่าผมจะใส่สังกะสีเพิ่มตรงนี้ด้วย แต่ว่าผมบอกผมรอดูวิวก่อน ถ้าวิวไม่ถึงอะไรพวกนี้ผมก็จะทำแต่ถ้าวิวถึงผมจะแจกเลยสำหรับใครที่อยากไปทำเสริมก็ก๊อปตรงนี้วางได้เลยครับผมเหมือนเดิมก๊อปวางได้เลยครับ นี่ครับก๊อปวางได้เลย วิธีวางไม่ให้มันเวลาเราวางเวลาไอ้มันทะลุอะไรพวกนี้มันจะวางไม่ได้นะครับผมกดคลิกขวาวางนะไม่ได้นะครับผมวิธีวางนะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ ก็เอาชี้ตรงนี้หรือไม่ก็ชี้อย่างนี้ แต่ว่าเอาให้มันสูงระดับหนึ่งแบบนี้ นี่ของผมก็ต้องแบบนี้ แต่ สำหรับใครที่จะติดสังกะสีก็อย่างนี้ครับผมอย่างนี้ได้เลย ดูหน้าก่อนนี่ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ทุบอันเดิมออก ผมก็จะอัปเดตฉากให้ตลอดครับผมสามารถมาโหลดไปเรื่อยได้ตรงนี้ก็จะเป็นคานสลิงนะผมที่ผมหา mod ยังไม่เจอผมรอเก็บ mod ก่อนหา mod ก่อนเก็บ mod มาทำก่อน ผมก็จะหา mod มาทำคานสลิงนะครับผมก็ตรงนี้ก็จะเป็นสลิงจำลองขึ้นมาก่อน ตรงนี้ก็จะเป็น ผม ตรงนี้ก็จะเป็นคานไฟเสริมเฉยๆนะครับผมว่าเวทีมันใหญ่นะครับผมเดี๋ยวไฟไม่ถึง อันนี้คือมุมตอนกลางคืนนะครับผม นี่คือมุมตอนกลางคืนสวยนะครับ ซึ่ง บางงานนะครับผมเวลาคุณผมแนะนำนะครับฟังผมนะครับ คือเวลาคุณจะออกเกมสมมติ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆโหลดไปนะครับผมต้องการแบบว่าเล่นเสร็จแล้วจะออกเกม ผมไม่สมมติคุณเปิดไฟเปิดเพลงเล่นอยู่ เปิดไฟเล่นเพลงอยู่ ผมไม่แนะนำให้เปิดไฟแล้วออกเกมครับผมเดี๋ยวมันจะ crash นะครับผมต่อให้คอมแรงแค่ไหนก็ crash มาแล้วนะครับเพื่อนผมยังทำเลย ผมก็ต้องเข้ามาแก้ให้นะครับผมโดยการลบเซิร์ฟนั้นออกไปเลย ซึ่งเซิร์ฟนั้นอ่ะเวทีพวกนี้มันใหญ่กว่านี้อีก แต่ว่าผมต้องยอมเสียครับผม เวลาเล่นก็ปุ๊บอย่างนี้ครับผม สมมติเวลาเล่น บางทีเข้ามาไฟมันเปิดเองก็แบบว่าเราปิดอยู่แต่มันเปิดเองคือมันน่าจะ bug ครับผมอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งเราต้องมาบินเช็คนะครับผมว่าไฟมันติดทุกตัวไหมถ้าไม่ติดก็ผมแนะนำให้เปิดขึ้นมาแล้วก็ปรับอันเนี้ยให้มัน พอดีแล้วก็ปรับเรื่อยๆกดเข้าไปในนี้มันจะขึ้นให้คุณปรับแบบเนี้ย แกน x แกน y แกน z อ่ะ คุณก็ปรับเอาเลย หรือคุณอยากไปแก้เวทีผมก็แก้ได้เลยครับผมถือว่าผมมาแจกนะครับผมเดี๋ยวถ้าผมทำเวทีขายผมก็จะขายอีกนะครับแต่ว่าตอนนี้มันยังทำไม่สวยผมก็ยังไม่ขาย มันก็จะเป็นป้ายชื่อวงแบบไฟนะครับผมอีสานบันเทิงศิลป์นะครับ ก็จะมีไฟติดให้ครบเลยนะครับผม หา mark กว่าจะเจอ mark นะครับผม mark ไฟแต่ละดวง โอเค ตรงนี้ก็ตอนที่ผมยังไม่แจก EP นั้นเพราะว่าผมต้องมาทำรั้วนี้ด้วย ทำรั้วนี้ด้วย ผมทำรั้วแล้วก็ทำสังกะสีเพิ่มแล้วก็เปลี่ยนคานลำโพงนะครับผมตอนแรกลำโพงของเราถ้าดูในคลิปที่ผมเคยลงตอนนั้น ขอบคุณ 198 วิวด้วยนะครับคลิปนั้นถ้าผมดูล่าสุดนะ ขอบคุณมากเลยครับผมนี่ก็จะเป็นคานใหม่นะครับผมพร้อมกับลำโพงชุดเดิมครับผมแต่เสริมคานเข้าไปให้มันดูแข็งแรงกว่าเดิมครับผม ก็ตามนี้ครับผม ป้ายก็ยังเหมือนเดิมครับซึ่งเราจะเปลี่ยนฉากอีกทีก็ต้นเดือนหน้าครับผมต้นเดือนหน้าค่อนไปกลางๆครับผมกว่าจะได้เปิดตัว ก็จะต้องรื้อออกหมดเลย ซึ่งสมมุติคุณอยากเปลี่ยนฉากผมจะบอกนะ คุณก็แค่ทุบออกครับผมทุบอันนี้ออกเลย ทุบทุบทุบออกเลย ส่วนบันไดตรงนี้ ไอ้บันไดตรงนี้ก็จะต้องทุบทีละส่วนนะครับผมว่ามันเป็นบันไดต้นแบบของที่เหลือเลยครับนี่บันไดพวกนี้จะเป็นต้นแบบเลยผมอันล่างสุดที่จะไม่มีไฟเหมือนเพื่อนจะเป็นต้นแบบ นี่ก็เช็คดูครับโดยการเปิดปิดดูนี่อันนี้ผมปิดนะนี่เปิดไม่ได้ นี่เปิดได้ ว่าผมบอกละเอียดเลยนะ ก็เวลาจะออกถ้าคอมใครสเปคไม่แรงนะครับผมหรืออยากเอาไปเล่น จริงๆปิด shader ก็ได้นะ เดี๋ยวผมปิดให้ดู shader off มันก็จะค้างๆนิดนึงนะครับ ตอนปิดเพราะว่า shader ผมมันเป็น shader เยอะครับผม ผมจะปิด shader ทุกๆคนดู การ์ดจอที่ผมใช้ก็จะเป็น GTX 1650 Super นะครับนี่ก็จะบอกสเปคการ์ดจอ ข้างล่าง ไม่รู้จะ crash เปล่านะเรียบร้อย crash ครับผมก็ตามนั้นนะครับผมนี่เกมขัดข้องแล้วครับ ก็ตามนั้นนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมถ้าคลิปนี้ครบ 250 วิว ผมจะทำคลิปแจกเลย ทำคลิปแจกที่ผมหมายถึงไม่ได้ทำคลิปรีวิวต่อนะหมายถึงว่าผมจะทำคลิป สอนทำฉากสอนทำของนะครับผมเท่าที่ผมรู้มานะ ผมไม่ใช่ก๊อปใครมานะ ผมก็จะเอาเท่าที่ผมรู้ อันไหนผมไม่รู้ผมก็จะให้ไปศึกษาเพิ่มเดาได้นะครับผมอาจผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณอาจจะทำสวยกว่าผม พี่ๆน้องๆอาจจะทำสวยกว่าผมก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับเจอกัน EP หน้าครับผม